ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ การพัฒนาโปรแกรมเพื่อการแก้ปัญหาค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 13 ไปพร้อมครูได้เลยค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะ วงจรการพัฒนาโปรแกรมนะคะ หรือตัวย่อเราเรียกว่า SDLC ซึ่งมาจากคำว่า Software Development Life Cycle นะคะ วงจรการพัฒนาโปรแกรมนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็คือ การวิเคราะห์ความต้องการนะคะ Requirement Analysis นะคะ เป็นการวิเคราะห์ความต้องการว่างานคืออะไร เราต้องการให้โปรแกรมทำอะไรนะคะ โดยการรวบรวมข้อมูลจากส่วนต่างๆ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของงาน ถ้าหากไม่รวบรวมความต้องการที่ถูกต้องนะคะ อาจทำให้เราทำงานผิดพลาดได้นะคะ มาดูต่อไปนะคะ 1.2 นะคะ การออกแบบหรือดีไซน์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการออกแบบส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมให้สอดคล้องกับการวิเคราะห์ความต้องการนะคะ ออกแบบให้เห็นแนวทางการประมวลผล โดยการออกแบบส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่น การไหลของข้อมูลหรือผังระบบงานนะคะ รวมไปถึงการติดต่อประสานงานของผู้ใช้ด้วยค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ขั้นที่ 3 นะคะ การพัฒนาโปรแกรม การพัฒนาโปรแกรมก็คือการเขียนโปรแกรมตามที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ โดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์ ที่เราถนัดนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ ก็มาขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็คือการทดสอบโปรแกรมนะคะการทดสอบโปรแกรมเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของการประมวลผลนะคะ ลองป้อนข้อมูลเข้าไปซิ เช่นโปรแกรมบวกเลขอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองป้อนเข้าไปซิ ป้อนเลข 1 เลข 2 ไป ผลลัพธ์มันแสดงออกมาเป็น 3 หรือเปล่านะคะ อันนี้เรียกว่าขั้นตอนการทดสอบนะคะ ซึ่งข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 ข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์หรือ syntax error นะคะ เป็นการเขียนโปรแกรมที่ อาจจะสะกดผิดหรือใช้คำผิดนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์นะคะ ต่อไปข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นขณะรันโปรแกรมนะคะ runtime error นั่นเอง เป็นข้อผิดพลาดระหว่างที่โปรแกรมกำลังประมวลผล ซึ่งอาจจะผิดเป็นบางกรณีขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆ หรือข้อมูลที่ป้อนเข้าไปนะคะ และอันสุดท้ายเป็นข้อผิดพลาดทางตรรกะ logical error นะคะ เป็นข้อผิดพลาดที่เกิดจากการออกแบบโปรแกรมผิด เช่น คำนวณผิด หรือโครงสร้างผิด เงื่อนไขผิด เป็นต้นนะคะ มาดูขั้นต่อไป ก็คือขั้นที่ 5 ก็คือการติดตั้งและบำรุงรักษานั่นเองนะคะ ขั้นนี้นะคะก็เป็นการนำระบบหรือนำโปรแกรมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไปดำเนินการติดตั้งนะคะและระหว่างนั้นเราก็จะมีการบำรุงรักษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ 1.6 ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ขั้นของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นขั้นตอนการคิดหาวิธีแก้ปัญหาข้อผิดพลาดต่างๆจากการใช้โปรแกรมค่ะเหมือนกับที่นักเรียนใช้แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือไประยะเวลาหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วโปรแกรมจะแจ้งเตือนให้เราอัปเดต นั่นแหละค่ะคือการที่โปรแกรมนะคะสำรวจข้อผิดพลาดจากการใช้งานของเรานะคะแล้วก็นำมาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรม บวกเลขนะคะ โจทย์เขาบอกว่าถ้าต้องการเขียนโปรแกรมรับค่าตัวเลข2จำนวนเข้ามาบวกกัน วงจรในการพัฒนาโปรแกรมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะเราต้องวิเคราะห์ความต้องการนะคะ เราก็วิเคราะห์ได้เลยว่าโปรแกรมบวกเลขเราเนี่ยจะต้องมีข้อมูลเข้า2จำนวนใช่ไหมคะก็คือจำนวน A กับจำนวน B นะคะเราก็กำหนดตัวแปรให้นะคะ เสร็จแล้วพอเราได้จำนวน A กับจำนวน B แล้วปุ๊บเราจะนำมาประมวลผล แล้วก็แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นผลบวกหรือผลรวมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะขั้นออกแบบเราก็ออกแบบเป็น flow chart นะคะหรือที่เราชอบเรียกว่าอัลกอริทึมนะคะ ก็จะเริ่มจากเริ่มต้นและจบด้วยสิ้นสุดหรือจบทุกครั้งนะคะ ขั้นแรกเลยก็เริ่มต้นนะคะเราก็ทำการรับค่า A รับค่า B นะคะจากนั้นเรากำหนดตัวแปรที่ชื่อว่า sum เป็นผลลัพธ์ของเรานะคะ เราก็ให้ sum เท่ากับ A บวก B นะคะจากนั้นแสดงผลอะไรคะ ใช่ค่ะก็แสดงผล sum นะคะแล้วก็จบการทำงานค่ะ การขั้นของการพัฒนาโปรแกรมเราก็นำผังงานเมื่อสักครู่นี้นะคะมาเปลี่ยนเป็น ภาษา คอมพิวเตอร์นะคะโดยการเขียนในภาษาที่เราถนัดนะคะ เสร็จแล้วขั้นต่อไปขั้นทดสอบเราก็นำโปรแกรมที่เราเขียนแล้วเนี่ยมาทดสอบว่าทำงานได้หรือไม่นะคะอาจจะโดยการป้อนข้อมูลเข้าไปเช่นป้อนเลข2กับเลข5เข้าไป แล้วดูซิว่าโปรแกรมมันแสดงผลลัพธ์เป็น7หรือไม่นะคะถ้ามันเป็น7แสดงว่าโปรแกรมเรา ไม่มีข้อผิดพลาดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปสู่ขั้นตอนของการติดตั้งและบำรุงรักษานะคะ เราก็นำแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่เราเขียนนะคะ ไปติดตั้งลงบนอุปกรณ์ เช่น คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือนะคะ นอกจากนั้นเรายังต้องเขียนคู่มือการใช้งานด้วยนะคะ เพื่อให้รู้ว่าโปรแกรมของเราเนี่ยทำงานยังไงนะคะ จากนั้นก็จะมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ แก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมที่เกิดจากการใช้งาน และพัฒนาโปรแกรม ต่อไปนะคะ อาจจะพัฒนาให้โปรแกรมบวกได้มากกว่า 2 ตัวเลขก็ได้ เช่น 3 4 5 ตัวเลขอย่างนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้าที่ 46 และ 47 นะคะ ครูก็จะมาพาทำเลยนะคะ เปิดหนังสือหน้า 46 หรือยังคะ กิจกรรมที่ 1 เรื่องวงจรการพัฒนาโปรแกรม เขาให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 ใหญ่จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ข้อย่อย เรามาดูข้อย่อยแรกกันนะคะ วงจรการพัฒนาโปรแกรมประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ข้อนี้นักเรียนตอบได้อยู่แล้ว คำตอบอยู่หน้าไหนคะ อยู่หน้าที่ 43 นะคะ นักเรียนก็ลอกไปได้เลย วิเคราะห์ความต้องการออกแบบพัฒนาโปรแกรม ทดสอบติดตั้งบำรุงรักษา แล้วก็การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ ต่อไป ข้อต่อไปถามว่านักเรียนเคยเขียนโปรแกรมด้วยภาษาใดมาแล้วบ้างนะคะ ถ้าใครไม่เคยเขียนเลยก็ให้ตอบว่าไม่เคยเขียนนะคะ ส่วนใครเคยเขียนแล้วในตอนม.1 นะคะ ครูน่าจะได้สอนเขียนภาษา Python ไปแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนตอบว่าเคยเขียนโปรแกรมภาษา Python ค่ะ ภาษา C ภาษา Java ถ้าไม่เคยเขียนก็ไม่ต้องตอบนะคะ ต่อไป วงจรการพัฒนาโปรแกรมมีประโยชน์ต่อการเขียนโปรแกรมอย่างไรนะคะคำตอบก็คือ เพื่อเป็นแนวทางหรือรูปแบบในการพัฒนาโปรแกรม สามารถพัฒนาโปรแกรมได้ตรงตามความต้องการนั่นเอง ข้อต่อไป ข้อผิดพลาดระหว่างที่โปรแกรมกำลังประมวลผลเรียกว่าอะไรนะคะ ข้อนี้นักเรียนก็ไปดูหนังสือหน้าที่ 44 นะคะคำตอบอยู่ที่หน้า 44 ข้อผิดพลาดระหว่างที่โปรแกรมกำลังประมวลผลก็คือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นขณะรันโปรแกรมนั่นเองนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า runtime error นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ถ้านักเรียนพิมพ์คำสั่งผิด หรือใช้คำผิดในการเขียนโปรแกรม เมื่อเรารันโปรแกรมแล้วเนี่ยไม่สามารถแสดงผลลัพธ์ออกมาได้นะคะ ข้อผิดพลาดนี้เรียกว่าอะไร คำตอบก็อยู่ที่หน้า 44 เช่นกันค่ะ ตอบว่า ข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์นะคะ หรือ syntax error นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ถามว่าข้อผิดพลาดที่เกิดจากการคำนวณผิด โครงสร้างผิด เงื่อนไขผิด โดยจะไม่สามารถตรวจสอบได้จากการ compile โปรแกรมนะคะ ข้อผิดพลาดนี้เรียกว่าอะไร คำตอบก็อยู่ที่หน้า 44 เช่นกันค่ะ ข้อผิดพลาดทางตรรกะหรือ logical error นั่นเองนะคะ พอจะเข้าใจกันไหมเอ่ย ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ แบบฝึกข้อที่ 1 นะคะ วันนี้ก็ให้นักเรียนทำงานเท่านี้พอนะคะ เดี๋ยวจะเครียดเกินไป เจอกันวันอังคาร 9 โมงเช้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ